กบผี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมมีประสบการณ์หลอนของคุณน้าของผมจะมาเล่าให้ฟัง คุณน้าของผมชื่อนานก ประกอบอาชีพขายหาบ คือนำของขึ้นตะกร้าท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปขายตามหมู่บ้าน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว โดยปกติคนขายหาบจะต้องออกไปซื้อของที่ตลาดเช้า เพื่อที่จะนำของที่ซื้อไปขายตามหมู่บ้านต่างๆ น้านกก็เช่นเดียวกัน วันนั้นน้านกออกจากบ้านเวลา 2:00 เพื่อที่จะไปซื้อของที่ตลาดเช้า ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน และวันนั้นฝนก็ตก น้านกออกบ้านมาก็พบกับกบเขียดที่อยู่ตามถนนแทบจะตลอดทาง แต่ก็ไม่ได้มีขนาดตัวที่ใหญ่เท่าไหร่นัก ซึ่งใหญ่เต็มที่ก็ประมาณหัวแม่มือ น้านกจึงไม่สนใจที่จะจอดรถเพื่อจับกบเหล่านั้น พอขับผ่านมาได้หลายหมู่บ้านและกำลังจะเข้าหมู่บ้านหนึ่ง ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ส่องไปเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก น้านกจึงชะลอรถเพื่อที่จะมองดูสิ่งนั้นให้ชัดเจนว่าคืออะไร พอขับรถใกล้สิ่งนั้นเข้าไปเรื่อยๆก็สังเกตเห็นว่า สิ่งนั้นคือกบ ซึ่งเป็นกบตัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเห็นมา พอเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้าน้านกจอดรถแล้วเดินเข้าไปหากบตัวนั้นในทันที แต่ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาหากบ จึงไม่ได้เตรียมไฟมาด้วย น้านกจึงใช้ไฟหน้ารถส่องไปยังกบตัวนั้น แล้วก็เดินเข้าไปโดยกะว่าจะใช้มือเปล่าในการจับกบ พอเดินเข้าไปใกล้ๆกบตัวนั้นก็กระโดดห่างออกไป พอเดินตามไปอีกระยะกบตัวนั้นก็กระโดดห่างออกไปอีกเหมือนเดิม และทุกครั้งที่กระโดดกบตัวนั้นก็จะตัวใหญ่ขึ้นทุกครั้ง ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผีน้านกจึงเดินเข้าไปเรื่อยๆ ดูว่าถ้าเดินตามไปอีกกบตัวนั้นจะแสดงท่าทางยังไงต่อ น้านกเดินตามไปสักพักกบตัวนั้นก็กระโดดออกไปอีกเหมือนเดิม และตอนนี้กบตัวนั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก ใหญ่ประมาณหมวกกันน็อกเลยก็ว่าได้ น้านกจึงหยุดแล้วมองดูกบตัวนั้นว่าจะทำยังไงต่อไป ทันใดที่น้านกหยุด กบตัวนั้นก็หันกลับมามองหน้าน้านก สิ่งที่เห็นก็คือ กบตัวนั้นมีตาที่แดงก่ำ และดูเหมือนว่าดวงตาคู่นั้นจะใหญ่จนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผีจึงเดินกลับมายังรถเพื่อที่จะไปซื้อของต่อ ในช่วงที่หันหลังกลับนั้นน้านกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงที่แหบแห้ง และเป็นเสียงของคนแก่พูดขึ้นมาว่า จะไปแล้วหรอ อยู่เล่นกันต่ออีกสักพักสิ กำลังหนีสนุกเลย พูดจบเสียงนั้นก็หัวเราะขึ้น น้านกจึงหันกลับไปดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นเสียงของใคร ทั้งที่ในใจก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคงเป็นเสียงของกบตัวนั้น พอหันหลังกลับไปก็ถึงกับทำให้คนที่ไม่กลัวผีต้องสะดุ้งจนก้าวถอยหลัง ภาพที่น้านกเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ กบตัวใหญ่ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมมาก ใหญ่ประมาณโอ่งน้ำเลยก็ว่าได้ พอสถานการณ์เป็นเช่นนั้น น้านกจึงรีบหันหลังแล้วเดินกลับมาที่รถอย่างเร็ว แล้วก็รีบขับรถออกจากตรงนั้นในทันที โดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับกบตัวนั้นสักคำ และยังได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังมาอีกระยะหนึ่ง เสียงถึงเงียบไป น้านกเองก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดกบผีตัวนั้นถึงได้มาหลอก และกบผีตัวนั้นเป็นใครมาจากไหน หรืออาจจะแค่อยากเล่นไล่จับดังคำที่พูดไว้จริงๆก็ได้ จะกลับแล้วหรอ อยู่เล่นกันต่ออีกสักพักสิ กำลังหนีสนุกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ